ก็บรรยากาศมื้อเย็นของเราครับ ก็สุกี้นี่เป็นอะไรที่ สุกี้หรือว่าหมูกระทะนี่เป็นอะไรที่เหมาะกับการแคมป์อากาศหนาวๆมากเลยครับ ตอนช่วงนี้ประมาณทุ่มหนึ่งก็ อุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณประมาณสิบแปดองศานะครับ อุทยานแห่งชาติตากสิน สุกี้ครับ ก็เป็น บรรยากาศ แคมป์แคมป์ เดี๋ยวเช้าๆจะไปถ่ายบรรยากาศ ให้ดูอีกทีนะครับ นี่ประมาณหนึ่งทุ่ม วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ ก็มี ชาวแคมป์ก็ทยอยมากันเรื่อยๆนะครับ แต่วันธรรมดาที่อุทยานแห่งชาติ Taksinmaharat นี่ก็มี คนมากางเต็นท์ไม่ขาดอยู่แล้ว อย่างน้อยก็ต้องมี สามถึงห้า เต็นท์เป็นอย่างน้อยนะครับ เห็นรถทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ผมกางเต็นท์อยู่ตรงป้อมตรงนี้เลย
ภวะอภิวาทนาสีเลสนิจาวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏฐาติอายุวันโนสุขัง พลัง
ก็สวัสดีเช้านี้ครับ เป็นเช้าวันที่สองของ อุทยานแห่งชาติ Taksinmaharat ก็วันนี้ก็พระอาทิตย์ขึ้นเต็มดวงเลยนะครับ อย่างที่ถ่ายไทม์เลสให้ดู ก็สองวันกับอีกหนึ่งคืนที่ผ่านมานั้นไม่เห็นพระอาทิตย์เลยนะครับ ก็ เต็มไปด้วยหมอก แล้วก็มีฝนลงประปราย บรรยากาศสดใสแล้วครับ สำหรับเช้าวันที่สองเรา ก็ ถ่ายรูปถ่ายคลิปมาแชร์กันครับ StyleCamp Channel ขอบคุณครับที่เข้ามาชมและกดติดตามให้ เดี๋ยว ให้ถ่ายให้ดูบรรยากาศล้อมรอบนะครับ สำหรับเช้าอากาศสดใสแบบนี้ ให้ลองดูเปรียบเทียบกันดูนะครับว่า ชอบแบบไหนกัน ส่วนตัวผมนั้นชอบทั้งสองแบบนะฮะทั้งมีหมอกไม่มีหมอกก็ได้ แต่วันนี้ อุณหภูมิเช้าๆเนี่ยหนาวมาก คืนแรกที่ผ่านมาอยู่ประมาณสักสิบแปด สิบเก้า แต่วันนี้อยู่ที่ สิบสาม สิบสี่ ณ ตอนนี้ก็อยู่ที่สิบห้าครับ เดี๋ยวพาไปดูอุณหภูมิที่ตรงป้อมนะครับ ตอนนี้เป็นจุดป้อมตรวจ แล้วก็ตรงเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ขวามือด้านนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร นี้ขึ้นมาเป็นสิบเจ็ด สิบหก สิบเจ็ด สิบหกครับ เมื่อเมื่อเช้าลงสุดเท่าไหร่นะครับ อ๋อ ประมาณสิบห้านะครับ แต่หนาวกว่าเมื่อคืนเยอะเหมือนกัน เมื่อเมื่อวานเมื่อวานสักยี่สิบ สิบแปด ไม่ค่อยหนาวนะ หนาวสะท้านระเยือกดีเหมือนกัน ก็เป็นบรรยากาศเช้าๆครับ ตรงอุทยานแห่งชาติ Taksinmaharat นี่ก็จะมีเส้นทาง เดินป่า ศึกษาธรรมชาติด้วยนะครับ ก็อย่างเป็นแผนที่สอสังเขปนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่เรากางเต็นท์ แต่เดินไม่ถึงแล้วครับ วันนี้จะพาเด็กๆไปเดินเล่นแค่นิดเดียว มันตรงนี้เส้นทางนี้สามารถเดินไปถึงน้ำตกได้ด้วย ลำห้วย ก็เดินได้เล่นเล่นๆครับ เดินไปต้นกระบากใหญ่ได้ด้วย ระยะทาง สองจุดห้า กิโลใช้เวลา สอง ชั่วโมง แต่ว่า ไกลเกินไปลูกเลย เราเดินเดี๋ยวเดินไปเล่นๆแค่ตรงนี้ แค่วนกลับมาแค่นี้ โอเค ไป
เราไปแค่ตรงนี้ใช่ไหม โอ้โหบันไดเหนื่อยมาก มีแค่เดินสองขั้นเอง ยังไม่เหนื่อย มีงานเดินป่า
ยังไม่ต้องฉายไฟฉายให้ลูก
มีงานเดินป่าเลยเนี่ย เนี่ยเอาไว้เอาไปเล่นป่ากันเนี่ยนี่ยาวอ่ะ เอาไว้ดีกว่านะ ความรู้สึก ไม่ใช่เลย ตรงนี้ไม่ใช่เลยมีลูกสนด้วย
ต้นนี้มีหนามเนี่ยจับนะ
แต่อันนี้คืออะไร
ก็ เป็นเส้นทาง ศึกษาธรรมชาตินะครับก็ พาเด็กๆมาเดินเล่นได้อะไรได้ก็จะมีป้ายคำเตือนต่างๆโปรดเดินบนเส้นทางที่กำหนดไว้นะครับ Snake on
งู
งูลูกงูเห็นไหม ให้เดินในเส้นทางที่กำหนดอย่าเดิน ไปทางอื่น อย่ากระโดดอย่ากระโดด ห้ามห้ามเด็ดขาด
มีเสื้อด้วย ว่า คือ ข้ามนะ เงิน อุ้ยพ่อเตะได้เนี่ย
ไม่ใช่โนไม้มันเป็นหนาม มันคงมีตัวอะไรมา โดนอ่ะ
น่าปลูกอะไรแล้ว
มีกล้วยเดี๋ยวต้นกล้วยป่า
ปลูกเดียว ทุกคนคะนี่ก็เดินตาม
ก็ เป็นอีก กิจกรรมหนึ่งครับที่ เพื่อนๆชาวแคมป์สามารถมาเดินเล่นเดินชมได้ ผมก็พาเด็กๆมาด้วยก็อาจจะเดินไม่ได้ไกล ก็ไปคลิปมาฝากกัน อีกหนึ่งกิจกรรมเล็กๆในอุทยานแห่งชาติ Taksinmaharat ครับ ส่วนมากจะเป็นเส้นทางลง ทางลงนี้ไม่ค่อยมีปัญหาครับ อีตอนขึ้นนี่มัน มันเหนื่อย <laughs> อ้าว ไปพอละ
โอ้โห ได้แค่นิดเดียวเอง
อ่าลองดู เดี๋ยวดูตอนขึ้น เดี๋ยวมันจะนิดเดียวหรือเปล่า อ่าเดินไปสิ เดี๋ยวดูดิตอนขึ้นจะเหนื่อยไหมต้องซ้อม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 กันก่อน รอพ่อด้วยครับ อืม โอ้ เหนื่อย
เดินจับมือพ่อเลย พ่อมีไม้ด้วย
อ่าเดินนำหน้าไปเลย
แล้ว
อุ้ยมีต้นกาแฟด้วยนี่ ใครเคยเห็นต้นกาแฟไหม
ต้นกาแฟ ไม่เคยเห็นนะ
นี่ต้นกาแฟ
ต้นกาแฟ นี่มันเป็นเม็ดสีอะไรนี่ไงพ่อเม็ดกาแฟ
เออ เนี่ยเม็ดตัวเป็นสีแดงๆนู่นน่ะ ข้างบนจะเป็นเม็ดสีแดงๆ
อุ้ยต้องให้มันเป็นสีแดงๆก่อน
เออ เนี่ย ให้ดู
คืออยากให้พ่อเด็ด
ต้นกาแฟนะ
พ่อไปทำกาแฟ
นี่เต็มเลยเห็นไหม นี่ก็ต้นกาแฟ เออ นี่นี่ก็ต้นกาแฟ เนี่ยเต็มเลยเนี่ย ต้นกาแฟสองข้างทางเลย อืม เยียบเลย
นู่นนี่ก็ นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว
อ่ะเดี๋ยวพ่อถ่ายรูปให้ อยู่ตรงนี้ มันเดี๋ยวขยับมาทางนี้หน่อย มันเดี๋ยวมองไปทางนู้น
พ่อพี่ก็โกทูโฮ ใกล้ถึงแล้ว พ่อพี่จะโฮมใกล้ถึงแล้วพ่อ อย่าเลย จะส่งส้มทางไกลเลยเนี่ย
<laughs> มันทางมันชันลูก ตอนขึ้นพ่อขึ้นไม่ไหว
เรือขึ้นหอยเรืออยากลงไปลึกๆเลยอ่ะ
นี่ก็อยู่ตรงกรงของเจ้าหมีธันวาธันวานะครับ ก็ เมื่อวานไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนที่ซื้อของชอบมาฝากเขา เรียกปุ๊บก็ลุกเลย ช่วงนี้มันมีฝนด้วยนะครับ มันก็เลยเข้าไปนอนในถ้ำ นู่นนะฮะ เช้า นี้ก็ธันวาตื่นแล้ว ธันวา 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 อ้วนมากเลยปีนี้
ธันวาเป็นสัตว์
คันหลังธันวาคัน สวัสดีครับเช้าวันเสาร์ StyleCamp Channel ก็ เราก็ มาพัก กันที่นี่สามคืนเลยนะครับสามคืนสามวัน ก็ให้ดูบรรยากาศเช้าวันเสาร์นะครับ วันนี้ก็จะมีคนมี กางเต็นท์กันค่อนข้าง เยอะขึ้นมานิดหน่อย แต่ถ้าเป็นวันนี้วันเสาร์ตอนเย็นของวันนี้นะครับ จะเยอะกว่านี้อีก วันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศ มาให้ชมกันครับ วันนี้ผมก็ กลับแล้ว ได้เวลากลับ ตอนแรกว่าจะไปที่อื่นต่อโดยบรรยากาศที่นี่บรรยากาศดีมาก ทุกปีก็จะมาที่นี่ทุกปีเลยนะครับ แต่ปีนี้มาประทับใจตรงที่ได้เจอ อะไรที่เป็นหมอกๆเป็นอะไรอย่างนี้บรรยากาศ สุดยอดเลยครับ ก็ขอบคุณ เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามากดติดตาม สวัสดีครับ StyleCamp Channel ให้ดูห้องน้ำของที่นี่นะครับ ก็เป็นอีกจุดจุดหนึ่งแต่ละจุดก็แตกต่างกันไปนิดหน่อยนะครับ
มันเป็นรูปกากบาทเอ๊ะ
แบบโถแบบนั่งยองมีหมดนะครับ